สวัสดีครับ สบายดีครับ มื้อนี้เป็นวันพ่อวันเกิดเนาะ ของในในหลวงวันเกิด ของในหลวงเนาะวันพ่อไทยเนาะท่านผู้ชมนี่ เขยภูไทมา มาอัปเดตอยู่สนามหลวงเนาะตอนนี้เขากำลังสิแห่ขบวนแห่เสด็จนี่ อันนี้อยู่หมองนี้อยู่ใกล้วัด หน้าทางเข้าวัดพระแก้วเด้อท่านผู้ชมนี่ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดวันอาทิตย์เนาะ กรกฎาคมสองสองสองห้าหกเจ็ดเนาะ โอ้โห คนกำลังรอขบวนเยอะมากเลยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห คนรอรับขบวนเยอะมากเลยท่านผู้ชมเนี่ย ฝั่งทางนั้นก็เป็นสนามหลวงเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้ยังเดินบ่ได้ยังไปบ่ได้เนาะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ให้นั่งลงแล้วเนาะ อ๋อ นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยอีหลีเนาะท่านผู้ชมอ๋อ ตอนนี้เขาเราเขาเจ้าสิจูดเทียนประจักเนาะ เขาเจ้าสิแห่ขบวนรอบสนามหลวง ตอนนี้รอขบวนอยู่เนาะ เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมการอยู่ ไม่ว่าทุกคนในเงียบสงัดเลยเนาะเขาห้ามใช้เสียงดัง เสียงเพลงเสียงดนตรีก็บ่มี อื้อหือเสียงคนฮ้องโฮแซวเลย อืม
เดี๋ยวให้ประชาชนอยู่ก่อนนะครับยังมีหลายขบวนนะครับ
อืมอืม เสียงคนฮ้องโฮแซวเลยท่านผู้ชมทรงพระเจริญทรงพระเจริญ เสด็จออกแต่วัดพระแก้วเด้อท่านผู้ชม รถนี่ คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เขยภูไทเด้อ ขอบคุณครับ